เขาอยากจะเดินเข้ามาหาคุณนะ <coughs> แต่ก็กลัวว่าคุณจะไม่ยอมรับเขา จนเขาต้องหงายเงิบ เอามาดูเป็นยังไงวะ เนี่ยกลัวๆกล้าๆจะเดินก็ไม่เดินนะคะ เดินหน้า2ถอยหลัง3นะคะ คืออาจจะ1อาจจะเคยทำผลงานชิ้นโบแดงในชีวิตคุณไว้เยอะมากนะคะ แล้วแบบเฮ้ยถ้าเข้าไปเนี่ย คุณจะโอเคกับเขาปะ คุณจะยอมรับเขาไหม หรือคุณจะผลักไสเขา แล้วเขาจะหงายเงิบปะ ก็ยังมีฟอร์มอยู่อะค่ะ นะคะกลัวเสียหน้ากลัวหงายเงิบ กลัวคุณแบบปฏิเสธ มาทำไมก่อน ไม่เอาแล้ว ไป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 อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบ คือตอนคุณดีดีอ่ะ คุณก็ดีจริงๆเลยนะ แต่เหมือนเขาเห็นด้านความใจเด็ดของคุณตอนเนี้ย ว่า คุณไม่ใช่คนที่จะแบบยอมรับ อะไรง่ายๆอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณอาจจะยอมมาเยอะแล้วไง นะคะ คุณดูเชื่อมั่นในตัวเองแบบมากๆ คุณดูแบบเลยให้คุณค่าตัวเองมากๆสุดๆนะตอนนี้นะคะ คุณอาจจะโฟกัสที่งานเงินอาชีพ ตอนนี้คุณขยัน make money ด้วยนะ <laughs> นะคะ เพราะว่าทุกความฝันต้องขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน นะคะ ทีเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณดูให้ค่ากับสิ่งเหล่านี้ มากๆ จนบางทีเขาเองก็ไม่แน่ใจว่ายังมีที่ว่างให้เขาเนี่ยเข้าไปแทรกในชีวิตคุณหรือเปล่านะคะ หรือคุณยังเห็นค่าเขาอยู่ไหม แต่ว่าแต่ก่อนคุณอาจจะให้เขาอะค่ะ เป็นความสำคัญอันดับต้นๆของชีวิตเนาะ แต่คุณน่ะเป็นความสำคัญอันดับท้ายๆของชีวิตเขา มันคอนทราสต์กันมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้คุณแบบว่าไม่ได้สิ มันมีหลายอย่างในชีวิตที่ฉันต้องทำ และฉันควรจะให้คุณค่า งั้นฉันก็ไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้นก่อนนะคะ ตอนเนี้ยไม่รู้ พรายกระซิบเขาหรือเปล่า หรือเสียงในใจของเขามันกำลังตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับว่า เฮ้ย จะปล่อยอย่างนี้จริงๆเหรอ หรือจะต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือไม่งั้นมีคนพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องคุณ นะคะ แล้วทำให้เขารู้สึก ระแวงแคลงใจนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือว่า เหมือนเขาอะค่ะ ก่อนหน้าเนี่ยความสัมพันธ์ที่มันต้องสะดุดหรือล่มลงไปเนี่ย อาจจะเพราะว่าเขาไปฟังเสียงคนอื่นนะคะ มากกว่าเสียงใจของตัวเองด้วยก็เป็นได้เนาะ เช่นแบบคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย จะไปกันรอดเหรอ เฮ้ย คิดดีๆ คิดดีๆ อะไรเงี้ย ทีนี้อ่ะ ตอนนั้นก็ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไปฟังป้าข้างบ้าน ลุงข้างบ้านเยอะนะคะ จนบางทีก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพัง แต่ตอนนี้แบบ เลิกฟังเสียงลุงป้าข้างบ้านแล้วขอฟังเสียงตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเสียงในใจมันอาจจะชัดขึ้นก็ได้ค่ะนะคะว่าต้องเป็นคุณนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณน่ะจะยังอยากฟังเสียงเขาไหมอะไรเงี้ย แล้วยิ่งตอนนี้นะคะถ้าคุณแบบดูแลทั้งร่างกายและจิตใจตัวเองแบบดีดีดีมากๆนะคะเขารู้สึกว่าเขาห่วงแหนอะ ยิ่งถ้าใครบางคนเนี่ยค่ะเคยเป็น ของกันและกันมาก่อนเคยสัมผัสกันมาก่อนเขารู้สึกว่า ร่างกายเนี้ยฉันเคยสัมผัสมาก่อนนี่คือของของฉันแบบมันมีความห่วงก้างอะที่แบบไม่อยากให้ใครมาแตะต้องสัมผัสคุณน่ะ <laughs> นะคะ มีสิทธิ์อะไรก่อน ป๊าดยิ่งคิดนะคะยิ่งหัวร้อนเด้อสูนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกหึมหึมหึมในใจด้วยก็เป็นได้ คุณดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นเฮ้ยทำไมดูดีขึ้นขนาดนี้มีใครเข้ามาปะ คิดเองมโนเองเว่นเวอเองร้อนรุ่มเองแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะร้อนรุ่มเพราะเขาเยอะมากคุณอาจจะห่วงเขามากๆนะคะสมัยก่อนเนาะแต่ตอนนี้คุณแบบสงบลงเยอะเยอะมากนะคะคุณไม่ร้อนรุ่มคุณไม่วิ่งตามเพราะคุณเหนื่อยนะคะคุณอาจจะไปวิ่งบนลู่วิ่งแทน <laughs> เพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ เขาก็ยังมีการแบบคิดถึงแล้วก็หวังว่าเฮ้ยสักวันเรื่องของเราสองคนนะคะหมายถึงคุณกับเขาเนี่ยมันจะกลับมาดีขึ้นนะคะ อีกในหนึ่งตอนนั้นอ่ะคุณแบบ น่ารักมากคุณทำแต่สิ่งดี นะคะแต่เขาแบบ มองเห็นสิ่งที่คุณทำเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบอาจจะแบบเพิกเฉยอะไรเงี้ยหรือชินกับการได้รับแต่ไม่ให้นะคะ ทีเนี้ยตอนนี้คุณแบบ เหนื่อยแล้วเด้อ <laughs> เขาทำเพื่อตัวเองบ้างเด้ออะไรเงี้ยนะคะไม่ได้แบบไปทำเพื่อใครละนะคะ พอกันทีเนาะทีนี้เวลาที่คุณทำเพื่อตัวเองมากๆเนี่ยค่ะเขาอาจจะคิดถึงตอนที่คุณเคยทำเพื่อเขาซึ่งตอนนั้นเขาอาจจะไม่เห็นค่า เนาะนะคะ คุณดูเปล่งปลั่งมากเลยนะช่วงนี้ไปทำอะไรมาจ๊ะ มีคนเห็นแล้วใจร้อนรุ่มมาค่ะใจบดีนะพยายามสงบจิตสงบใจเหมือนกันนะ <laughs> นะคะทั้งที่จริงนี่มันมีความร้อนรุ่มจากข้างในอยู่นะคะแต่ตอนนี้คุณนิ่งขึ้นนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้าเนาะจากที่คุณเคยร้อนมานะคะ ก่อนหน้านี้คุณเหมือนกับดีลกับคนที่ นิ่งนิ่งใส่คุณจังเลยอะ นะคะคุณเหมือนคุยกับท่อนไม้อะ นะคะเหมือนคุณทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวทำจนเหนื่อยนะคะบางทีเขาอาจจะมีข้ออ้างว่า ยุ่งบางทีสมมติคุณทักกันเข้าไปคุยแบบแชทอะไรเงี้ยนะคะเขาก็นิ่งบางอ่านไม่ตอบอะไรเงี้ยพอจี้ไปก็ยุ่งอยู่ busy อยู่นู่นนี่นั่นนั่นก็มีข้ออ้างต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะคะแต่คุณได้รับความนิ่ง เงียบมาเนิ่นนานไงจนบางทีแบบว่าใครมันจะ busy ได้ตลอดทุกคนสมัยนี้ก็มีโทรศัพท์กันทั้งนั้นแหละ จนรู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันพอมามองใน fact ในความเป็นจริง มันไม่ใช่แหละนะคะคุณอาจจะเลยคุณอาจจะแบบหยุดทำทุกอย่างแล้วขอนิ่งกลับมาอยู่กับตัวเองบ้างพอคุณอยู่กับตัวเองแบบเต็มที่โฟกัสตัวเองเต็มที่เนี่ยค่ะ เขากลับคิดถึงตอนที่คุณนะคะ ทำเพื่อเขาหรือแม้กระทั่งคิดถึง เวลาที่คุณคอยส่งข้อความหาเขานะคะ บางคนอาจจะรู้เมื่อสายนะคะว่าเขาอะ ทำสิ่งที่มีค่าหลุดมือไปแล้วด้วยก็เป็นได้เนาะนะคะก่อนหน้านี้เขา อาจจะโฟกัสเรื่องของตัวเองเยอะเกินเยอะมากๆ แต่จริงๆคุณก็มีเรื่องของคุณป่ะทุกคนก็ทำงานกันเท่านั้นแหละ มีเรื่องเครียดเท่านั้นแหละทำเหมือนตัวเองมีคนเดียว <laughs> นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะแบบ อยากจะคุยนะคะถ้ามีประเด็นเนาะหรืออยากจะเคลียร์นะคะ ตอนเนี้ยเขาอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานด้วยก็เป็นได้ แต่มันประสบความสำเร็จแล้วไงอะเหงา ไม่มีใครที่เขาแบบมาคอยแชร์หรือแบ่งปันเรื่องราวอะแล้วดีใจไปพร้อมๆกันนะ นะคะ อีกอันหนึ่งคุณนั่นแหละโฟกัสกับงานและความสำเร็จของคุณแบบ มากๆด้วยนะคะ เขาชื่นชมอยู่ นะคะ คุณดูชิลนะคะคุณดูมีความสุขกับชีวิตคุณดูแบบไม่ฮือไม่อื้ออะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะจนไม่แน่ใจว่า ยังต้องการเขาอยู่ไหมหรือไม่ต้องการแล้วนะคะ คุณก็ชิลจริงๆแหละ แต่กว่าคุณจะชิลนี่ก็นานเหมือนกันนะ ล่าสุด คุณเพิ่งลงรูปอะไร ที่คุณไปพักผ่อนมา แล้วแบบ เขารู้สึกว่าคุณดูมีความสุขจังเลยคุณชิลจังคุณไปไหนกับใครอะไม่รู้ไปทะเลหรือไปอะไรวะไม่แน่ใจ บางคนอาจจะลงรูปชุดว่ายน้ำด้วยซ้ำไหมอะนะคะ มีความรู้สึกอยากคุยด้วย นะคะอยากคุยอยากสื่อสารนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้ามีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันเนี่ย เขาก็อยากจะเคลียร์กับคุณนะคะ I'm feeling so nostalgic lately. Thinking about you always make me smile. คิดถึงวันเก่าๆที่มีคุณนะคะ แล้วอดไม่ได้ที่จะมีรอยยิ้มนะคะ Your kiss is the sweetest thing that I now madly long for. เขาบอกว่าริมฝีปากคุณหรือรอยจูจุ๊บของคุณเนี่ย คือสิ่งที่เขาอยากได้แทบคลั่งนะคะ คลั่งไปโหลด <laughs> You still take my breath away จ้า เขาบอกว่าเธอทำหมายถึงว่าอารมณ์แบบขาดเธอขาดใจหรือคุณเป็นลมหายใจของเขาอะไม่มีคุณแล้วเขาหายใจไม่ออกหรอ จริงเหรอ ทำไมไม่เปิดหน้าต่างล่ะให้อากาศมันโฟลว์จะได้หายใจออกอะนะคะ Are you still in love with me? เธอยังรักฉันอยู่ไหมอ่ะบางทีเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณนะคะ ยังมีหัวจิตหัวใจให้เขาอยู่หรือเปล่า หรือหมดใจแล้วนะคะ หรือไปรักคนอื่นแล้วก็เป็นแรนดอมนะจ๊ะ สุ่มเนาะ ไม่รู้เป็นเรื่องของใครกันเอ่ยนะคะ หากอยากได้เรื่องตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ